โยโยโย่สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE: BIRTH ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของตัว preset การขายของนะฮะ ฉบับคนที่ฟาร์มตัวของพวกเอ่อ dungeon ไอตัว raid เนี่ยเป็นชั้นเก้าไม่ว่าจะเป็นวัว Hydra หรือเป็นตัวของแบบเอ่อมังกรนะครับชั้น เก้า สามารถใช้ preset แบบนี้ได้คำเตือนก่อนเลยนะครับผมคลิปเอ่อตัวของ preset เนี้ยไม่เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะ อันนี้บอกก่อนเลยไม่เหมาะอย่างแรงนะครับ อย่าไปทำตามนะ มันจะเหมาะคนที่เริ่มมีของเริ่มมีซีตัวละครประมาณนึงแล้วมีตัวการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วนั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันนะครับสำหรับ preset นี้ preset นี้ เป็นอีกหนึ่ง preset ที่จะเรียกได้ว่าดูเดือดมากๆทุกคนนะที่ผม preset ขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับ <coughs> มันจะอ้างอิงจากไอตัวแบบเก่ามานะครับผม แต่ว่ามันจะมีการเพิ่มมาทั้งหมดสี่ฟังสี่ฟังก์ชันก็คือเป็นเอ่อของที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับไอตรงเนี้ยผมไม่ได้ preset ให้ปกติเราขายกันอยู่แล้วเนาะแต่บางคนเขาแบบไม่ได้ขายบางทีอาจจะแบบเผลอเลอเก็บมาบ้างไอตัวของไม่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็เลยมีการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีตัวของอาวุธ หนึ่งถึงห้า ดาวที่เป็นอาวุธกับเสื้อนะครับแล้วก็เป็นของสองรูที่จะมีการขายทิ้งนั่นเองครับในส่วนของอาวุธแล้วก็จะมีของสองรูในส่วนของเสื้ออันนี้ประมาณนี้มันจะมีแบบผมจะมีการ preset ของพวกนี้แยกต่างหากเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาไล่ตัวของ preset กันก่อนว่า preset แต่ละ preset เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะครับผมเริ่มกันแรกนะครับ <coughs> อันแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของโหมดอาวุธเลยนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวกบัญชาการเนาะอ่ะโหมดอาวุธบัญชาการเนี่ยอันนี้มันแล้วแต่คนเนาะอย่างของวันในอาวุธนะครับผมแล้วเราก็ติ๊กทั้งหมดเลยติ๊กทุกดาวด้วยนะครับแล้วก็ผู้บัญชาการนะครับอันนี้จะให้ความรู้สึกที่ประมาณว่าเป็นแฟตหรือเป็นค่าพวกเป็นป้องกันนะครับหรือ def อะไรพวกนี้นะครับที่เกี่ยวกับบัญชาการเนี่ยส่วนมากผมจะเก็บแค่ตัวของแบบการทำ damage เป็นภาพรวมแล้วกันเนาะในใน phase ของอาวุธเนาะเราก็จะเก็บเป็นในตัวของแบบการทำ damage เลย แล้วก็ระดับการตีเนี่ยเราไม่ได้สนใจนะครับผมก็คือคัดเดิมๆไปได้นะครับแล้วก็ option เนี่ยผมก็ไม่สนเหมือนกันว่าคุณจะเป็น หนึ่งถึงสี่ op ผมไม่ได้สนใจผมขายทิ้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะโฟกัสที่ความเร็ว ถ้ามีความเร็วเราจะไม่ขายนะครับผมอันนี้ก็เอาความเร็วแค่ เป็นพื้นฐานก็คือพอแล้วขอแค่มีพื้นฐานมาก็โอเคแล้วแล้วเราค่อยไปตีดูกันอีกทีหนึ่งว่าเอ้ย speed มันเร็วมากน้อยแค่ไหนอันนี้ค่อยไปคัดมือแยกอีกทีหนึ่งนะครับต่อไปครับผมจุดอ่อน <coughs> จุดอ่อนเนี่ยในโหมดของอาวุธนะครับก็เหมือนเดิมครับก็เป็นสาย damage เนาะส่วนมากก็จะเก็บพวก damage นะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวกค่าแบบเอ่อ ค่าแบบป้องกันอะไรต่างๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยเก็บแต่ว่าผมจะมีการยกเว้นไว้คือถ้าเป็นสี่ดาวเนี่ยหรือเออเป็นเป็นสี่รูเนี่ยผมจะเก็บไว้หน่อยเผื่อว่าในอนาคตมันได้ใช้เราอาจจะได้รีนั่นเองครับหนึ่งถึงสามดาวผมขายทิ้งเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวของค่าแบบพวกแฟตอะไรต่างๆนะครับผมจะขายทิ้งนะครับเห็นไหมอ่ะถ้าติ๊กถูกเนี่ยคือขายทิ้งนะครับถ้าติ๊กข้ามเนี่ยคือแบบว่าถ้ามีของชิ้นนี้อย่าขายอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ถ้าเป็นเกี่ยวกับค่าพวกนี้ผมจะขายทิ้งหมดเลยนะครับเลือด <coughs> เลือดตัวของฝั่งของอาวุธก็เหมือนกันนะก็จะเก็บแค่ตัวของแบบพวกป้องกัน เอช พี นะครับผมอ่าตัวของการตีบวกอันนี้ไม่สนใจนะครับออฟเอ่อตัวของออฟรองเนี่ยผมก็ไม่สนใจเหมือนกันนะครับสิ่งที่ผมสนใจก็จะมีตัวของค่าป้องกันนะครับผมค่า เอช พี แล้วก็ค่า speed แล้วก็เป็นอัตราบล็อกจะมีแค่สี่ค่าเท่านั้นนะครับผมที่ผมมองนะถ้าไม่ไม่มีในสี่ค่านี้ผมก็ดีดทิ้งเลยนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะ <coughs> ต่อไปครับผมสำหรับตัวของนายประตูนะครับนายประตูเนี่ยก็แอบใช้งานค่อนข้างเยอะนะนายประตูเนี่ยมันใช้งานเยอะมากนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันต้องการแบบทั้งแบบผลรวมบล็อกร้อยจากตัว passive มันเองก็ดีต้องการ damage ด้วยต้องการถึกด้วยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวของแบบนายประตูแอบคัดยากหน่อยแต่ว่าส่วนที่ไม่ได้ใช้ก็จะเป็นค่าแฟดแล้วก็จะเป็นพวกผลเข้าเป้าพวกนี้จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับแล้วก็ ผมไม่สนใจเลยครับว่าเป็นเอ่อออฟกี่รูเนี่ยผมขายทิ้งหมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นพวกค่าแฟดผมขายทิ้งหมดนะครับประมาณนี้เนี่ยเป็นค่าแฟดผมขายทิ้งผลเข้าเป้าขายทิ้งแล้วก็ต้านทานผมขายทิ้งเลยนะครับตัวของผู้พิทักษ์ก็เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันผู้พิทักษ์ <coughs> แต่ผู้พิทักษ์เนี่ยมันค่อนข้างเล่นเฉพาะเคสเนาะก็จะเน้นในตัวของแบบป้องกันแล้วก็ เอช พี นะครับผมอ่ะประมาณนี้ผู้พิทักษ์ก็จะเก็บแค่ตัวของแบบมีป้องกันนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์ speed นะครับอัตราบล็อกอะไรประมาณนี้นั่นเองครับซึ่งถ้ามีพวกนี้ผมจะเก็บไว้นะครับอ่ะประมาณนี้ต่อไปครับผมสำหรับครินะครับผมอ่ะตัวของ critical เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำ damage เนาะถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำ damage ตรงนี้ครับผมก็อันไหนที่มันเกี่ยวกับพวกการแบบทำ damage เนี่ยผมจะเก็บทั้งหมดเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ต่อไปครับผมก็คือตีบอสแรงนะครับตีบอสแรงก็พวกไฮด้านะก็จะเหมือนกับตัวของคริเลยนะครับคล้ายๆกันนี่ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ผมจะเหลือแค่ตัวของสี่รูไว้อยู่เหมือนกันนะครับคือถ้าหนึ่งถึงสามรูไม่ได้ตาม scope ที่เรามองไว้เนี่ยเราขายทิ้งเลยแต่ถ้าเป็นสี่รูเนี่ยมันจะเก็บไว้ให้นั่นเองนะครับเราจะได้แบบไม่ขายเอามารีนะครับเพราะว่าตัวของตีบอสแรงเนี่ยมันใช้งานเยอะนะครับอืม ประมาณนี้ส่วนตีเอ่อหมอผีหมอผีเนี่ยก็แอบคัดง่ายหน่อยนะครับหมอผีเนี่ยคือจริงๆมันก็เอาแฟดออกเลยนะครับหมอผีเอาแฟดออกไปได้เลยนะครับแล้วก็เน้นไปทางค่า speed นะครับ <coughs> นี่มีค่า speed อย่างเดียวพอจบนะครับที่เหลือก็ฟรีสไตล์นะครับผมอ่ะต่อไปครับผมเซตต้านนะครับผมต้านในโหมดของอาวุธนะครับผมอ่ะต้านในโหมดของอาวุธเนี่ยก็จะขายเป็นพวกแฟดทิ้งแล้วก็จะเป็นผลเข้าเป้าต้านทานเนี่ยมันใช้งานเฉพาะเคสเนาะดังนั้นไอตัวค่าอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยอาจจะดูเยอะหน่อยนะครับผมอ่ะแต่อันนี้ต้องอาศัยความคัดบ่อยๆนะถ้ามีพวกค่าแฟดเดี๋ยวผมต้านทานผมดีดทิ้งเลยนะครับแบบไม่สนใจด้วยนะฮะนี่ค่าแฟดผลเข้าเป้าผมดีดทิ้งเลยนะครับต่อไปในโหมดของเสื้ออ่าอันนี้เป็นโหมดของเสื้อแหละนะครับตัวของเสื้อบัญชาการเนี่ยผมเน้นแค่ เอ ที เค อย่างเดียวนะครับคือค่าอื่นผมไม่สนนะผมดีดทิ้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็เก็บแค่ speed นะฮะต่อไปครับจุดอ่อนจุดอ่อนเนี่ยส่วนมากผมจะเน้นในเรื่องของการทำ damage เนาะก็จะมีแบบเอ่อจุดจริงๆจุดอ่อนมันใช้งานได้ค่อนข้างกว้างนะพวกพวกการทำแบบ damage แบบพวกเลือด def เนี่ยในอนาคตอาจจะมีมาก็ได้อันนี้ผมก็เก็บเผื่อๆไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัวของจุดอ่อนเนี่ยมันไปได้ซิกแซกเยอะละกันนะครับผมอ่ะผมก็เลยพยายามจะเก็บเป็นตัวของแบบสี off ไว้นะครับผมจุดอ่อนเนาะถ้าเป็นค่าแฟด off off ย่อยเนี่ยผมขายทิ้งเลยนะครับอ่ะประมาณนี้จุดอ่อนต่อไปเลือด <coughs> เลือดก็เหมือนกัน เลือดเนี่ยจะเฉพาะเคสหน่อยอันนี้ก็จะเก็บเฉพาะแบบตัวของเลือดโดยตรงก็จะเป็นพวกลดความเสียหายอัตราบล็อกเอ่อ เอช พี ป้องกันอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะนี่แล้วก็พวกแฟดเนี่ยผมก็ขายทิ้งไปนะครับอืม แล้วก็เป็นตัวของนายประตูแล้วก็พวกพิทักษ์อันนี้จะใช้งานคล้ายๆกันนะครับทุกคนนะก็จะเก็บพวกค่านี้นะครับจริงๆเลือดกับตัวของแบบนายประตูผู้พิทักษ์เนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่เพียงแค่ผมมัดรวมเข้าไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันเออแบบไปกลุ่มแบบของถ้าเป็นผีเอ่อวัวก็วัว ไฮด้าก็ไฮด้าเงี้ยแยกกันมันจะได้แบบดูง่ายนั่นเองนะครับเอ่อคีบวกตีบอสแรงเห็นไหมอันนี้ก็จะเริ่มรวมแล้วนะครับเพราะว่าขี้เกียจแล้วนะครับตอนนี้เริ่มขี้เกียจแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวของแบบนักฆ่านะครับผมแล้วก็ผู้ล้างแค้นนะครับผมอ่ะก็จะเก็บแค่ตัวของแบบ เอ ที เค อย่างเดียวเลยที่เหลือไม่เก็บนะครับแล้วก็เก็บของสี่รูไว้เพราะว่ามันได้ใช้เยอะนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวของแบบพวกสำคัญสำคัญสำคัญนะครับถ้ามีก็จะเก็บเลยนั่นเองนะครับต่อไปจริงๆไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันจะต้องเป็นของที่เขาเรียกว่าไงเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวของของแบบเอ่อ หมอผีนะมันจะต้องเป็นตัวของหมอผีแล้วก็เป็นตัวของผู้ปรับสมดุลแต่ว่าผมขายทิ้งผมเอาออกแล้วก็เป็นของสองรูนั่นเองครับของสองรูนะครับในส่วนของเสื้อติ๊กเป็นเสื้อ ติ๊กอันนี้ผมเอาติ๊กทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นออฟสองรูผมขายทิ้งหมดเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นของสองรูผมขายทิ้งหมดเลยนะจ๊ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมเป็นตัวของอาวุธเนาะถ้าไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ผมก็ติ๊กแค่เนี้ยนะครับผมอ่ะแล้วก็ นี่ติ๊กออแล้วก็ขายทิ้งทั้งหมดนะครับเสื้อก็เหมือนกันติ๊กเสื้อ นี่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ครับติ๊กออ ขายทิ้งทั้งหมดอันนี้ผมทำให้ทางบ้านนะครับเพราะว่าทางบ้านเขาบอกมาว่าบางทีผมไปไต่ตัวของด่านเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้ขายอะไรเงี้ยเผลอเรอไปไม่ได้ขายก็สามารถใช้ preset นี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น หนึ่งถึงห้า ดาวนะครับผม หนึ่งถึงห้า ดาวมันจะเหมาะกับคนที่แบบเหมือนคล้ายๆว่าฟาร์มตัวของ Hydra อ่ะฟาร์มตัวของแบบ Hydra หรือแบบชั้นเก้าอะไรต่างๆได้แล้วครับแล้วก็เรารู้สึกแค่ว่าเอ้ยมันอาจจะมีของบางอย่างที่มันตกหล่นเราไม่ได้ขายนะครับผมเราก็สามารถที่จะมาติ๊ก หนึ่งถึงห้า ดาวแบบนี้ได้เนี่ยอาวุธนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับนี่ ประมาณนี้ถ้าห้าดาวก็จะมีการขายออกไปนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเสื้อก็เหมือนกันครับนี่ประมาณนี้ หนึ่งถึงห้า ดาวจะมีการขายออกไปอันนี้คือผมว่าน่าจะเป็น preset ที่ละเอียดมากๆอีก preset หนึ่งเลยนะครับผมอ่ะผมว่าเดี๋ยวเอาของสองรูในส่วนของเสื้อมาอยู่ข้างล่างดีกว่าวะโอเค โอเคมา มันจะได้เห็นกันง่ายๆเนาะอันนี้จะเป็นอาวุธนะครับเอ้ยอาวุธมันต้องเว้นวรรคป่าวะเอออาวุธเว้นวรรคโอเคมันจะได้แบบสวยๆนะอ่า จะได้สวยๆนะครับอันนี้อันนี้เป็นแบบไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเสื้อนะครับ ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์คำเตือนเลยนะครับมันไม่ได้เหมาะกับเอ่อทุก ไอ ดี ขนาดนั้นนะมันเหมาะคนที่ฟาร์มชั้นแบบ rate เก้าครับ rate เก้าแบบตัวเดียวครับผมอ่ะอันนี้เป็นผมเอามาเฉพาะโดยตรงเลยนะครับ preset อย่างนี้นะฮะถ้าเป็น preset ใหม่เนี่ยคือ หนักอยู่ทุกคนถ้าแบบผู้เล่นใหม่เนี่ยคือหนักมากเลยนะเออไปขายของสองรูทิ้ง ไอ ดี เราโตช้านะครับ อืม เสื้อ แต่ของพวกผมอ่ะมันเริ่ม ไอ ดี มันเริ่มโตแล้วเราเริ่มฟาร์มกันได้แบบบ้าคลั่งแล้วครับมันก็ไม่แปลกนะผมที่ที่เหมือนคล้ายๆเราจะสามารถขายสองรูทิ้งได้เวลาเรา preset เราก็ตั้งชื่อก่อนว่าชื่อของเอ่อ preset นี้เป็นอะไรเนาะแล้วก็มาติ๊กมันจะมีอาวุธกับตัวของเครื่องป้องกันอย่างอันนี้ของผมติ๊กเป็นเครื่องป้องกันหรือเสื้อนั่นแหละที่เราเรียกกันนะครับติ๊กเป็นเอ่อเครื่องป้องกันแล้วก็ติ๊กมาออนะครับติ๊กออนะครับอ่ะอันนี้ก็ติ๊กออนะครับผมเพราะว่าเราจะขายของแค่สองรูเนาะอันนี้ก็ติ๊กออไปนะครับไอ้ตรงคำว่าอัปเดตตรงนี้ครับเราไม่ต้องไปสนใจมากกดทั้งหมดได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของอ่าจำนวน option เริ่มย่อยนะครับผมอ่ะสมมติ option เริ่มย่อยเนี่ยมันมีสี่ op เนาะสมมติว่าเราไม่อยากจะเก็บตัวของ หนึ่งถึงสอง op เนี่ยเราก็ติ๊ก หนึ่งถึงสอง op ไปมันจะขายให้นะครับนี่ประมาณนี้ อืมกดบันทึก ทีนี้มาขายกันดูครับว่าเป็นไงบ้าง มันจะมีทั้งหมด ยี่สิบ preset นะครับโดยประมาณนะ แต่ว่าเทคนิคนี้มันจะเหมาะกับคนที่แบบค่อยๆดูของตัวเองประจำประจำหน่อย อย่างของมันก็ดูของแทบตลอดอยู่แล้วเนาะ ก็รู้สึกว่าเออมันคัดง่ายดีนะครับผมนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมของสองรูทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าว่ามันจะมีการขายออกไปเห็นไหมถ้าเป็นของที่เราสวมใส่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยยังไงผมก็ต้องขายของพวกนี้ทิ้งอยู่แล้วนะครับผมไม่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 ช้าก็เร็วนะครับผมอ่ะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นของพวกนี้เห็นไหมผลเข้าเป้ามีความเร็ว อันนี้หลายคนก็จะบอกว่าเอ้ยทำไมพี่ถึงไม่เก็บนะครับผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าในบางส่วนของผมเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ตัวของผลเข้าเป้าหรือพวกเซตต้านอย่างเงี้ยมันใช้งานน้อยนะครับผมเราก็เลยคัดโหดไปได้ แต่ถ้าสำหรับใครที่เสียดายเพื่อนๆอาจจะไปตั้งค่า preset แยกอีกแบบหนึ่งก็ได้นั่นเองครับเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีของพวกห้าดาวนะครับที่ผมมีการฟาร์มมานะครับเห็นไหมมันก็จะออกมาบ้างอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผมอ่ะอันนั้นก็กดขายไปฟึบฟึบฟึบแต่ว่ามันจะไม่ขายของที่เราสวมใส่นะเพื่อนๆอันนี้ไม่ต้องตกใจนะมันจะไม่ขายของที่เราสวมใส่เป็นแน่ๆอยู่แล้วนะครับผมอันดังนั้นไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสมากเออถ้าเราไม่ได้ติ๊กบอกว่าขายของที่สวมใส่ด้วยอันนี้ไม่ต้องไปซีเลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าคุณติ๊กเนี่ยบรรลัยการช่างเข้าเลยนะครับผมพยายามแบบทำตามผมดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะฮะส่วนใครที่อยากจะมาทักขอตัวของ preset นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการขายอะไรพวกนี้นะครับผมเพื่อนๆสามารถทักมาในตัวของ Fan Page ได้เลยผมอาจจะตอบช้านิดนึงเพราะว่าในช่วงระหว่างวันผมอาจจะทำงานไปด้วยหรืออะไรต่างๆไปด้วยนะครับมันอาจจะตอบช้าหน่อยดังนั้นเนี่ยใครที่แบบรอได้หรือรอรอใน stream ได้เนี่ยผมว่าก็รอใน stream ผมจะแจก preset ให้อยู่นะครับไม่ต้องไม่ต้องตกใจไปอาใช้คำนี้ไม่ต้องตกใจไปแล้วกันเนาะคำเตือนเลยนะไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่อย่างแรงนะเพื่อนๆอันนี้เตือนมากๆนะครับไม่ค่อยอยากจะให้ผู้เล่นใหม่มาดูแล้วก็มาทำตามสักเท่าไหร่ไม่งั้นนะของคุณหายกระจุยกระจายมากเลยนั่นเองนะครับโอเคหวังว่าจะชอบกันนะครับผมสำหรับการ preset ของล่าสุดนั่นเองฮะ